โอเคสบายดี FC บาวสาตีทุกคนเนาะวันนี้บาสาตีจะพาทุกคน,ล,นลุกมาย่างเห่นอยู่งานวัดตามชนบทหรือว่างานวัดบา,ดบาดนโนนจานของบาวสาตีเองเนาะทุกคนกาดันในวัดก็จะมียังหมากมหม่เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเบิ่งบรรยากาศโดยรอบเนาะทุกคนกาชื่อว่าจะได้ล่ะบาสถีต้องบอกไว้ก่อนเนาะบาสาตีจะปิดเสียงเพลงเลวกะ็เอาเสียงอื่นๆแทนใส่แทนเนาะเพราะว่ามันกัมีแต่เสียงดนตรีทั้งนั้นเลย รับรองลิกสิทธิ์เติมเลยทุกคนอ่าจะได้กับไปฮะเปิดกับโซนตรงกันเนาะไปละไปไปอ่าไปเลยลืมลืมโอเคไปทุกคนด้วย บรรยากาศการขายของนะทุกคนขาบางทรงบังกะปาบีเพ่งขาอาจจะปรีวอลเนาะบางจังกะปางานนะที่จริงอ่ะมันจะเหีออกไปคุณนาะทุกคนแต่ว่ามันกำเบนเหมิดกล่องอาจจะสั่นฐานยางถ่ายไปเลยเนี่ยกล่องอาจจะสั่นแต่ว่าเอ่อีต่ว่าสติจะถ่ายแล้วก็ตัดเป็นส่วนๆไงเนาะอ่าอย่ามันสั้นนะนะเดี๋ยวมันสิเป็นโมโหเรื่องพอเป็นยังต่อ บรรยากาศตอนนี้นะทุกคนประมาณสองถล่มเนาะตอนใหญ่จะจะเป็นคลองท้ายค่ะรุ่นส่วนใหญ่จะมาจากทางฟังไทยนะทุกคนกะเป็นบุญกองเขาใหญ่วัดบาาอาจานเป็นคืนวันที่สิบสามมกราคมนะทุกคนอาจะประมาณนเนี๋ยวว่าสาิ์จะย่อจะลองอยางบ้างว่ามันจะสั้นหรือบอะนะ่อะนย่นแบบเสียงเพลงบนเขา เพราะว่าแซงมันบ่พออ่านแซงมันบ่พอเนาะปลาปูเก่าปลาโป่งเ,งเออก่อนอาเป็นงานปลาโปงนะนะ่งกันได้เนาะตาเป็นงานแบบเอ้ยนังไอ่ะอันนั้นเป็นวงดนตรีดน เดีทุกคนเป็นบรรยากาศงานอยู่บ้านนนจานเองว่าเป็นบุญแบบนันนานข้างทีละข้ะางอาจจะประมาณน,นี้นะถามมีเสียงเพลงเขานะฟ้า,ฟาสที่จะได้ตัดขึ้นเนาะจะได้ตัดขึ้น ทถวในส่วนในแวเนี่ยเป็นส่องแบบดินแดงการสกีพุ่นกับสิงไงได้จักหน่อยนะโอ้เสียงเพลงปลาเน้ดอดเอ่านในวัดตัวตัวตีนะฮะ

กาขางนก็นจะมีการแบบเปิยยดปุ่มตีขายเบียกันนะอยู่ระแนัก็ประมาณนี้ผู้ว่าเสงตูสิเขาด้วยอนะอาจ้าเขาเอาเรือดบบกที่บานะนะพ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบอาโปงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาโปง De van egy a tovább. อาป,ประมาณนะานี้นะเคคุณเดียวคดีาวขายของตามทุกคนกาจะประมาณนี้นะในการขายขอ,ของแบบอ่วสายุบังไทยกัาจะพออยเห็นแบบนี้ล้วนะ คล่าย่แบบต้องแต่งเลยครับอาจจะมีอ่ามีการผัดเปลี่ยนตามอ่าคันเวลาตัวเยเนาะนั่นได้ค่จะเป็นวงดนตรีแล้วทุกคน ในปกติที่ลงมาเล่นในบุญบาทนี่ในบุญบาทน,น,าทนาทที่จะไม่มาลบแข่งวงเดียวเองครับขงเดียวปกติกาจามีแบบมาแข่งกันคือเปาภาษาไทยกับพี่โอกาสแบบมาเที่ยวมาเที่ยวพี่เนี่ยนะลงมาแบบมาทางมาเงาวแน่ะนะราะว่าเนะ ก็พอด้มีอย่างไรทุกคนก็สจุประมาณนี้นะอ่าข้างในก็จะเป็นจุดจำหน่ายอ่าจุดจำหน่ายเบียร์นะทุกคนเป็นจุดจำหน่ายเบียร์

Hả chị quá nó hỏi nhà chạy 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 กันจะพมาณเลยทุกคนสัตว์ปตาปุ่มเป่าเลยเนาะโรชิตต่อยว่าเนี่ยโรชิตต่อยว่าเนีย่ยฮะยิงเอายิงเอาว่าเนี่ย Ba mãi baba, bà mãi baba. Bà mãi baba, bà mãi baba. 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 เั็นลานเล็นร้านขายเคปนะทุกคนเป็นได้ดแสบปะใช้ให้เบิงเลยดูแสบปะแสบ าาอันละสิบหาอันเก็บทุกคนอันมีใสยังไงวะใส่เข้มบอตอนนั้นก็ถาเงินทอนสิละ่ะโอเคทุกคนก็นจับประมาณนี้เนาะเพราะว่าอ่าคนมันกับบรายไลา์พวกพี่เลี้ยงเนาะคนมันกับแบบบ่หอดแบบบ่หอดดอกหาพันคนอ่ะประมาณนี้บ่หอดดอก ห่าท่นคนนะั้นอาจะบ่หอดว่ามันเป็นงานให้หน่อยๆนะครับฝางก็เลยก็แชร์กดติดตามสหรับที่พอสะทัทีกับสิขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าอ่าบางสองบางตอนบอสะักทีเองกับบ่อใดอ่าเคยจะได้บอด่อใดเปิดเสียงแบบให้ฟังเสียงหล่อลอนนะ่ะเพราะว่าเสียงมันเสียงเพลงแบบโอนอัวกันไปเปิดเลยโดไปฮาวบ,บายบายบายไปละทุกคนบายบาย,บาย,บาย,บาย